สวัสดีครับท่านผู้ฟังทางบ้าน พบกันแล้วครับกับรายการเล่าตะลุง กับผมนั่งชายปอประทุมศิลป์ผู้ดำเนินรายการครับทางช่อง YouTube ประทุมศิลป์ สตูดิโอ วันนี้กระผมจะมานำเสนอ เรื่องความเป็นมาโดยย่อของหนังตะลุง หนังตะลุงเป็นการแสดงพื้นเมืองของปากใต้ที่นิยมกันแพร่หลายมาช้านานสำหรับความเป็นมาที่แท้จริงยังหาข้อยุติที่แน่นอนไม่ได้ จากหลักฐานจากโบราณคดีและข้อสันนิษฐานของผู้สนใจทางประวัติศาสตร์ให้ความเห็นไว้หลายทางดังนี้ครับ หนึ่ง การเล่นหนังเริ่มขึ้นที่อาณาจักรไอยคุป หรือว่าอียิปต์โบราณ แล้วแพร่หลายไปสู่อาหรับจีนอินเดียและประเทศอื่นๆ สอง การเล่นหนังแพร่หลายเข้ามาสู่ในประเทศอินเดียตั้งแต่สมัยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชมาตีได้อินเดีย พวกกรีกซึ่งรับเอาวิธีการเล่นหนังจากพวกไอยคุปมาแพร่หลาย ต่อมามีการผสมผสานกับวัฒนธรรมท้องถิ่น การเล่นหนังในอินเดียจึงมีหลายแบบเช่นแถวโอริสา มักเล่นเรื่องของท้าวราบ เรียกกันว่าราปชายา เป็นตัวหนังขนาดเล็กแต่มีแขนเคลื่อนไหวไม่ได้ ทางอินเดียแทบใต้เกลาลาและทมิฬนาดูเรียกในนามโทลาปาวูคุดทูแทบอันทอนประเทศเป็นตัวหนังขนาดใหญ่เรียกว่าโทรุโบมาลาตัม สาม วัฒนธรรมอินเดียแพร่หลายเข้ามาสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และกลายมาเป็นวัฒนธรรมหลากเงาในวัฒนธรรมพื้นบ้านของประเทศแถบนี้ จึงมีการเล่นหนังในชวาไทยเขมรมาลายูอยู่ด้วย สี่ ในประเทศไทยมีการเล่นหนังสองแบบคือหนังใหญ่ซึ่งใช้รูปตัวโตครึ่งจอบนกลางลาน จุดใต้ซุ้มไฟแล้วเชิดบนพื้นดินอีกแบบหนึ่งคือหนังตะลุงใช้ตัวหนังขนาดเล็ก อวัยวะบางส่วนเช่นแขนขามือปาก อาจเคลื่อนไหวได้การแสดงปลูกโรงยกพื้นสูงเพื่อให้ผู้ชมชมได้อย่างสะดวก ห้า ดินแดนภาคใต้ของประเทศไทยตลอดไปถึงชวามาลายูเป็นประตูแรกที่รับวัฒนธรรมอินเดียก่อนที่จะเคลื่อนไหลข่าวไปสู่ส่วนอื่นๆของสุวรรณภูมิ และคิดว่าในสมัยอาณาจักรศรีวิชัยรุ่งเรืองการเล่นหนังคงแพร่หลายแล้ว หก นักค้นคว้าทางประวัติศาสตร์กล่าวว่า พระมหาราชครูผู้ทรงภูมิปัญญาจากเมืองใต้ ซึ่งขึ้นไปรับราชการอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาช่วงสมัยพระเจ้าปราสาททองและสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นผู้นำรูปแบบการเล่นหนังไปเผยแพร่ในราชสำนัก หลักฐานที่บันทึกถึงการเล่นหนังคือหนังสือเรื่องสมุดโขดคำชั้น หนังที่เล่นเป็นครั้งแรกนั่นก็คือหนังใหญ่และเป็นมรดกตกทอดมาจนถึงทุกวันนี้ เจ็ด ในภาคใต้ของประเทศไทยมีการพัฒนารูปแบบการเล่นหนังโดยใช้รูปหนังขนาดเล็กซึ่งเรียกว่าหนังตะลุงความเป็นมาก็สันนิษฐานกันไล่ในเช่นเดียวกันว่า ไทยรับการเล่นหนังตะลุงมาจากชวาตามหลักฐานของชวาเล่นหนังมาช้านานเขาเรียกว่าวายังกุลิตซึ่งคำว่าวายังนั้นแปลว่าเงา หรือว่าเทวดากุลิตแปลว่าหนัง อิทธิพลของหนังชวาผ่านเข้ามาทางมาลายูสู่ภาคใต้ของประเทศไทย อีกในหนึ่งหนังตะลุงเกิดขึ้นในภาคใต้เรานี่เองเริ่มจากมีผู้นำเอาใบไม้นอนกินมาเชิดเล่นแล้วพัฒนาต่อมาเป็นรูปหนังตะลุงการเล่นหนังตะลุงในระยะแรกคนเชิดต้องนั่งบนที่สูงเช่นเนินดินเนินควนเพื่อให้ผู้ชมมองเห็นได้ชัดจึงเรียกว่าหนังควน บางก็ว่าหนังตะลุงเกิดขึ้นครั้งแรกที่บ้านสวนควนมะพร้าวจังหวัดปัตตานีนี่เองจึงเรียกว่าหนังควนตามชื่อบ้านโดยมีตาแพทย์ตานักทองตานุยเป็นกลุ่มแรกๆที่คิดเล่นหนังตะลุงขึ้นในบทไหว้ครูมักจะออกชื่อถึงบุคคลเหล่านี้อยู่ อีกในหนึ่งเขาบอกว่าหนังตะลุงวิวัฒนาการมาจากการเล่นหนังใหญ่เนื่องจากว่าการเล่นหนังใหญ่มีความยุ่งยากหลายประการและใช้คนเชิดจำนวนมากการปรับเปลี่ยนมาใช้รูปขนาดเล็กลงทำให้เกิดความคล่องตัวในการเล่นในระยะแรกๆก็ใช้คนหลายคนในการเชิดเรียกว่าหัวยวกและก็ปลายยวก และเรียกการเชิดว่ารำหนังตามลักษณะท่าทางของการเล่นหนังใหญ่ บทไหว้ครูหนังตะลุงไล่สำนวนคล้ายบทผากของหนังใหญ่ แต่เดิมการเล่นชนิดนี้เรียกกันว่าหนัง คำว่าหนังใหญ่หนังตะลุงคงเกิดขึ้นภายหลัง เมื่อมีการแยกหนังออกเป็นสองประเภทคำว่าตะลุงหนังตะลุงมีข้อสันนิษฐานดังนี้ หนึ่งไทยที่อพยพลงมาอยู่ทางใต้นั้นเป็นพวกไทยลุงนั่งที่พวกนี้นำมาด้วยจึงเรียกว่านั่งไทยลุงแล้วเพี้ยนมาเป็นนั่งตะลุง สอง คำว่าตะลุงเพี้ยนมาจากคำว่าลักลุงลักตะลุงชะลุงแปลว่าลักลามช้าง กล่าวกันว่านั่งตะลุงเกิดขึ้นกับพวกกองช้างโกน พวกนี้เอาพาเข้ามาครึ่งกับลักลามช้างแล้วเชิดเล่นกันสนุกตานุยตานักทองนั่งทองนายทองช้างที่นั่งตะลุงกล่าวถึงล้วนเป็นพวกนายกองช้างมาก่อน นั่งที่พวกนี้นำมาเล่นเรียกว่านั่งตะลุง สาม หนังตะลุงมาจากคำว่าหนังตารุงเป็นคนเล่นหนังในยุคแรกๆเรียกกันไปเรียกกันมากลายเป็นหนังตะลุง สี่ หนังตะลุงเป็นคำเพิ่งเกิดขึ้นใหม่เดิมเรียกว่าหนังควร ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเก้าเจ้าพระยาสุริยวงศ์ไวยวัฒน์วอนบุญนาคนำคณะหนังควรจากจังหวัดพัทลุงไปเล่นที่พระราชวังบางปะอินชาวกรุงเทพเรียกกันว่าหนังพัทลุงแล้วกลายไปเป็นหนังตะลุงในภายหลัง สี่ ในอินเดียใต้มีรูปหนังขนาดเล็กชนิดหนึ่งเรียกว่าไตลุงขาเตลุงขา จึงไม่แน่ใจว่าคำว่าตะลุงเราอาจจะนำมาจากอินเดียโดยตรงก็ได้ องค์ประกอบในการเล่นหนังตะลุงมีดังนี้หนึ่ง คณะหนังตะลุงต้องประกอบด้วยนายหนังและลูกคู่หนังประมาณเก้าถึงสิบสองคน สมัยก่อนคนเชิดหนังอาจจะมีหลายคนก็ได้ซึ่งเป็นผู้ช่วยเรียกกันว่าต้นยวกคือตัวนายหนังและปลายยวกคือผู้ช่วย ปัจจุบันมีนายหนังเพียงคนเดียว สองเครื่องดนตรีประกอบด้วยโมงกลองทับชิงปี ปัจจุบันหันไปใช้ดนตรีสากลซึ่งทำให้เสียเอกลักษณ์ของหนังตะลุงไป สามโรงหนัง ปลูกยกพื้นสูงประมาณสองเมตร กว้างประมาณสามเมตรมีหลังคาไม่นิยมหันหน้าโรงหนังไปทางทิศตะวันตกหรือปลูกโรงหนังครอมสิ่งที่เห็นว่าไม่เป็นมงคล ปัจจุบันความเชื่อต่างๆก็ลดน้อยลงไปตามยุคสมัย สี่จอหนังทำด้วยผ้าขาวบางยาวแปดถึงเก้าศอกหมอบริมด้วยผ้าสีแดงหรือผ้าสีน้ำเงินตามท้องถิ่นที่นิยมมีเชือกร้อยสำหรับผูกรายโดยรอบ ห้า รูปหนังทำด้วยหนังสัตว์เช่นหนังวัวหนังควายหรือว่าหนังอื่นๆบางก็แกะฉลุระบายสีสีสวยงาม การแต่งกายวิวัฒนาการไปตามสมัย ขณะหนึ่งอาจจะมีรูปหนังตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงสามร้อยตัว สมัยก่อนเก็บรูปหนังไว้ในแผงปัจจุบันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างก็ได้ ขนบในการเล่นหนังตะลุงโดยทั่วไปมีดังนี้ หนึ่ง พิธีเบิกโรง หนังตะลุงจะนำอุปกรณ์ทั้งหมดขึ้นทางหน้าโรงหนัง ผู้แสดงขึ้นทางหลังโรง นายหนังเป็นผู้ประเดิมในการโหมโรงด้วยการตีกลองนำต่อไปลูกคู่จะบรรเลงเรียกกันว่าตั้งเครื่องเบิกรูปจัดรูปให้เป็นระเบียบเจ้าภาพจะจัดมากพลูธูปเทียนหรือว่าสิ่งอื่นๆตามลักษณะของงานมาให้นายหนังทำพิธีกรรมเบิกโรง สอง การโหมโรงคือการบรรเลงดนตรีก่อนจะเล่นสมัยก่อนมีสองประเภทคือเพลงทับเอาจังหวะของการตีทับเป็นหลักและเพลงปีใช้ทำนองปีเป็นหลักปัจจุบันมีดนตรีสากลบรรเลงและใช้เพลงตามทำนองสากล สาม การออกลิงหัวคำหนังโบราณจะออกลิงหัวคำก่อนพระฤาษี ปัจจุบันไม่นิยมแต่ก็อาจจะมีบางในกรณีในการเล่นแก้บน สี่ ออกฤาษี ฤาษีจะคล้ายกับตัวแทนของครูหนังอันเป็นที่เคารพของนายหนังออกฤาษีมาเพื่อความเป็นสิริมงคลทำพิธีป้องกันเสนียดจันไรต่างๆมีให้มากลำกลาย ห้า ออกโคหรือพระอิศวร ซึ่งถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งศิลปะการร่ายรำอันแสดงถึงการรับเอาวัฒนธรรมฮินดูมาอย่างชัดเจน หก ออกรูปอภิปรายหน้าบทถือว่าเป็นเสมือนกับตัวแทนของนายหนังกล่าวไหว้ครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงท่านเจ้าภาพและท่านผู้ชมที่มาชมในคืนนั้น เจ็ด บอกเรื่อง โดยเอารูปตลกเช่นนายขวัญเมืองออกมาให้ผู้ชมทราบว่าคืนนี้จะแสดงเรื่องอะไร พร้อมกับขอบคุณเจ้าภาพและท่านผู้ชมที่มาชมในคืนนั้น แปด ตั้งเมือง คือการเปิดเรื่องโดยออกรูปเจ้าเมืองและพระราชินีอันเป็นเมืองสำคัญของเรื่องแล้วดำเนินเรื่องต่อไปเป็นไปตามลำดับจนกระทั่งเลิก บทกลอนในการแสดงหนังตะลุง หนังตะลุงเป็นการเล่าเรื่องโดยมีภาพประกอบดนตรีสมัยก่อนคงใช้ถ้อยคำธรรมดาก่อนแล้วพัฒนามาใช้คำครองจองคำกาบตามเรื่องที่นิยมใช้สวดกันภายหลังมาใช้บทกลอนนายหนังตะลุงเป็นศิลปินที่มีลักษณะพิเศษต้องใช้ความสามารถหลากหลายที่ในตัวเองมีมีปฏิภาณไหวพริบเก่งในบทกลอนการเจรจาและการให้เสียงตัวละครให้สมจริงทุกๆตัวเพียงคนเดียว จนยากที่ศิลปินแขนงอื่นจะทำได้ บทกลอนที่ชายร้องขับกันมีสองลักษณะคือ กลอนสดและกลอนมุตโต คือการใช้ปฏิภาณไหวพริบเอาเองในการว่ากลอนไม่มีการเตรียมไว้ล่วงหน้ากลอนอีกประเภทเรียกว่ากลอนผูกหรือกลอนเรียนได้แก่บทกลอนที่เขียนขึ้นมาและท่องจำเอาไว้มักเป็นบทพิเศษที่สำคัญสำคัญ หนังตะลุงที่มีชื่อเสียงเด่นมาตั้งแต่อดีตมักมีลักษณะเด่นประจำตัวในเรื่องต่อไปนี้ หนึ่ง เสียงดี ได้แก่ความแจ่มใสของน้ำเสียง สมัยก่อนไม่มีเครื่องขยายเสียงก็สามารถแสดงได้ตลอดคืน โดยเสียงไม่ตก บางโรงถึงกับกล่าวกันว่ายิ่งดึกดื่นเสียงยิ่งดีขึ้น ในกระบี่กล่าวกันว่านั่งเย็นโขกย่าง หนังตะลุงสมัยเก่ายังจุดใต้น้ำมันวัวหรือน้ำมันควายเวลาแสดง มีความสามารถยิ่งดึกเสียงยิ่งแจ่มใส สอง บทเจรจาดี คือการให้เสียงภาคตัวละครที่เหมาะสมกับบุคลิกเช่นเสียงหญิงเสียงชายคนแก่ตัวตลกมีความสมจริง สมัยก่อนแม้ว่าจะพูดภาษากลางเพี้ยนหรือเรียกกันว่าออกทองแดงก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องเสียหายเพราะคนใต้มักพูดภาษาท้องถิ่นเป็นพื้นสามมุกตลกดี มุกตลกเป็นหัวใจสำคัญประการหนึ่งที่ตรึงผู้ชมไว้ตลอดคืน นายหนังจึงต้องสั่งสมประสบการณ์ไว้มากมีไหวพริบที่จะสร้างมุกเด็ดๆจากสภาพแวดล้อมแม้องค์ประกอบต่างๆจะด้อย แต่ตลกเก่งก็สามารถมีชื่อเสียงได้ นายหนังบางคนสามารถตลกได้ทุกรูปแบบบางคนเด่นเฉพาะรูปบางตัวจนได้สมญานามตามตัวตลกนั้นๆเช่นนั่งคลายเถงนั่งอินเถงนั่งช่วงดิกนั่งแซงโทนั่งขั้นแก้วนั่งดำบิดล่านั่งปลองไอ้ลูกมี่ ซี่มีบทกลอนดีได้แก่เนื้อหาของบทกลอนไพเราะใช้คำไล่แบบประสมประสานกันคนดูหนังสมัยก่อนนิยมฟังเรื่องและบทกลอนด้วย ต่างกับทุกวันนี้เทมุงตลกอย่างเดียวบทกลอนต่างๆที่นำมาใช้มีดังนี้ รายโบราณมักใช้กับบทภาคหรือซี่ใช้ถ้อยคำค่อนข้างยากเพื่อความเข้มขลังในเชิงพิธีกรรม กาบบทภาคพระอิศวรจะใช้กาบฉบังบทธรรมชาติมักใช้ยานี กลอนแปด คือกลอนที่ใช้บรรยายเรื่องทั่วไป และใช้มากกว่าบทกลอนประเภทอื่น ว่ากลอนแล้วสลับไปกับเจรจา กลอนหก บทยักษ์บทเทวานกครุฑ มักใช้กลอนหกเพราะมีความกระทัดรัดเนื้อความกระชับ กลอนซี่ คือกลอนแปดนั่นเองแต่มาแบ่งวรรคจังหวะเสียไหมเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศของเรื่อง กลอนสาม มักใช้บทชมธรรมชาติ กลอนกลบทเป็นการแต่งกลอนที่มีบังคับฉันทลักษณ์พิเศษออกไปเช่นมีการเล่นคำเล่นตัวอักษรต่างๆเพื่อความไพเราะ ในการว่ากลอนอาจจะมีข้อปลีกย่อยอื่นๆอีกตามความนิยมของท้องถิ่นเช่นการว่าคำโคนซึ่งนั่งเทพจังหวัดนครศรีธรรมราชนิยมว่าโดยว่ากลอนใบวักหนึ่งจะโยนโมงตามทายบางทีเรียกว่ากลอนหลอดโมงเป็นตอน หนังตะลุงเดิมเริ่มต้นจากพิธีกรรมบูชาวิญญาณบรรพบุรุษเป็นวัฒนธรรมเลือนไหลผ่านกลุ่มชนไล่เผ่าพันธุ์ พัฒนามาตามลำดับปลายทางสุดท้ายของการเล่นหนังในประเทศไทย ในส่วนของหนังตะลุงเป็นศิลปะบันเทิงการเล่าเรื่องโดยชายรูปเงาเด่นดังอยู่ทางภาคใต้นับเป็นเวลาร้อยปีมาแล้ว ลุล่วงมาถึงปัจจุบันการเล่นหนังตะลุงแม้จะมีอยู่ก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบไปมากก็เหมือนกัน เป็นเรื่องธรรมดาของการปรับตัวเพื่อการอยู่รอดแต่ในท่ามกลางปัญหาต่างๆที่ลุ่มล้อมในปัจจุบัน ทำให้การละเล่นหลายอย่างสูญหายไป โอกาสที่ว่านั้นอาจจะมาถึงหนังตะลุงในวันใดวันหนึ่งข้างหน้าก็ได้ เมื่อถึงวันนั้นก็คงเหลือเพียงตำนานเท่านั้นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจาก ตำนานชีวิตและจิตวิญญาณอมตะนิรันดร์กาล ยอดดาราหนังตะลุง กลิ่นคงเหมือนเพชร ขอขอบคุณที่ติดตามครับสำหรับ อี พี หน้าเราจะนำเสนอเรื่องอะไรครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด ซับสไครบ์ ให้ช่องประทุมศิลป์ สตูดิโอด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ